สามโรคร้ายทำให้คุณหายใจไม่อิ่มนะครับ ใครมีอาการเหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่มขึ้นมาแบบเฉียบพลันนะครับ ให้สงสัยเลยว่าคุณอาจจะเป็นโรคร้ายสามอย่างนี้แล้วก็ได้ครับ อันดับแรกเลยครับนั่นก็คือหัวใจขาดเลือดนะครับ เมื่อเส้นเลือดหัวใจของเราเกิดการตีบตันขึ้นมา กล้ามเนื้อหัวใจก็จะขาดเลือดครับ ส่งผลเลยครับทำให้เรามีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาแบบเฉียบพลันนะครับ อาการแน่นจะร้าวไปที่ไหล่ซ้าย ไปที่กรามซ้ายได้นะครับ แล้วก็จะแน่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไป สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอาการไม่หาย พักก็แล้วนะครับทำอะไรก็แล้วไม่หายให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับ ต่อมานะครับข้อที่สองครับคือโรคหอบหืดนะครับ เมื่อเราเป็นโรคหอบหืดนะครับปอดของเราหลอดลมของเราจะเกิดการตีบแคบขึ้นมา เมื่อเราไปโดนสิ่งกระตุ้นนะครับ ก็จะทำให้เราหายใจเข้าไปแล้วนะครับลมไม่เข้าไปในปอดออกซิเจนไม่เข้าก็จะทำให้เรามีอาการหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่าย หายใจแล้วก็จะมีเสียงว่า ขึ้ <gasps> นมาแบบนี้ก็ให้สงสัยเลยครับว่าอาจจะเป็นโรคหอบหืดแล้วก็ได้ครับ ต่อมานะครับอันที่สามครับนั่นก็คือน้ำตาลในเลือดสูงมากๆครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับถ้ามีจู่ๆมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมานะครับให้สงสัยไว้เลยว่าอาจจะเป็นน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็เลือดเป็นกรดแล้วก็ได้ อย่ารอช้าอันนี้เป็นภาวะวิกฤตเลยนะครับถ้าได้รับการรักษาที่ล่าช้าอาจจะทำให้เสียชีวิตได้